นี่คือห้องที่ โรงแรม ดุสิตธานีพัทยานะคะ เข้ามาก็ มีห้องน้ำ เราดู ห้องนอนก่อนดีกว่า ดูเตียงนอนก่อนดีกว่า เข้ามาก็จะมีเตียงนอน แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น ตกแต่งสวยงาม นี่ก็มี เตียง ที่นั่งหนึ่งอัน แล้วก็มุมนี้จะมี ที่วางของ มีทีวี แล้วก็มีโต๊ะ สำหรับเขียนหนังสือ ตรงนี้ก็จะมี น้ำ กาแฟ เครื่องดื่ม กินตอนเช้า ส่วนอันนี้ แท่แรมแท่แรม มันเป็นวิวสวนนะจ๊ะ ไม่ใช่วิวทะเล ปรือ ก็จะมีสวนข้างนอก มีที่นั่ง ก็เปิดประตูออกไป ก็จะเป็นวิวสวน มีต้นไม้ อ๋อ มันเป็นหลังคาทางเดิน สำหรับ ไปทะเลแน่ๆเลย อ๋อ ทะเลอยู่ตรงนู้น เห็นทะเลอยู่ไกลๆ ก็ยังเห็นทะเลบ้าง มีสระว่ายน้ำตรงนู้น ก็เงียบสงบ นู่นตรงนู้นเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ก็ นี่มันจะเป็นทางเดิน สำหรับ เข้าโรงแรมตรงนู้น มันก็เป็นที่นั่งหน้าห้อง ก็ กลับเข้าไปด้านใน ไปดูด้านในดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น ตู้ เย็น มี โค้ก แล้วก็ อันนี้ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า หรือตู้เสื้อผ้า นี่ มองไม่เห็น มันใกล้เกินไป ก็ มาดู ก็จะเป็น ห้องน้ำ มีอ่าง ให้แช่น้ำ ตรงนี้ก็เป็น ส้วม ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ข้างหน้า ก็ วันนี้นะคะมาดูพลุ ที่พัทยา ก็ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ จากฝั่งด้านโรงแรมดุสิตธานีนะคะ ก็จะเห็นว่าคนเริ่มมารอดูกันเยอะแล้ว เขาบอกว่า จะจุดตรงนู้น ตรงที่มีเนี่ย เรือกล่องอันเนี้ย ประมาณนี้ค่ะ เขาบอก ตรงกลางแล้วก็จะเห็น ก็อันนี้คนก็เริ่มมานั่งรอนะคะ แต่จุดประมาณ2 ทุ่มมันจะต้อง รอสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นฝั่งของโรงแรมนะคะ เขามี ให้จองพื้นที่ในการชมวิวได้ แต่ว่าเรามาช้าถ้าได้แถวหลังเราก็จะ มองไม่ค่อยเห็นเราก็เลยไม่เอาแต่เราไปริมทะเลดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นภายในโรงแรมตอนเย็นนี่ มีพระจันทร์มาแล้ว นี่รอบๆสระว่ายน้ำ บรรยากาศภายในโรงแรม นี่ก็มุมกว้าง ด้านวิวด้านทะเลนะคะ ก็เริ่มมืด นี่ก็จะเป็นวิวตรงสระว่ายน้ำนะคะ ก็ น้ำน่าเล่นมันก็เป็นวิวบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ ที่จะเห็นทะเล ก็ว่ายน้ำไปก็จะเห็นทะเลด้านนอกนะคะ สวยงาม ทะเลยามเย็น วิวทะเลยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกแต่ว่าวันนี้ มีเมฆมาบังนะคะ นี่ก็ เป็นทะเล ยามเย็น ก็เป็นมุมสระเด็กนะคะ มี วิวทะเลเหมือนกันด้านโน้น ก็จะเป็นวิวของตรงกระจก ระหว่างเดินเข้าห้องนะคะ จะมีวิวทะเลให้ดู แล้วก็ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ ด้านล่าง สวยงาม ก็จะเป็นกระจก เห็นวิว พาโนรามา มุมนี้ก็จะมีเห็นความเป็นเวิ้งน้ำ ของอ่าว สวย ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะคะ จะมี ตู้เซฟอยู่ด้วย โอเค นอนพักผ่อนก่อนดีกว่าเนอะ ก็จะเป็น ตู้